เบคอนพันชีส เมนูเติมแคลอรี่ให้ร่างกายอุ่นคลายหนาวมาแล้วจ้า แคลอรี่ไม่กลัวนะคะ กลัวไม่ได้กินของอร่อย เบคอนพันชีส ทำกี่ทีก็หมดเกลี้ยง ก็ของอร่อยสองอย่างมาอยู่ด้วยกันใครจะอดใจไหว นานๆกินทีนะคะ อย่ากินบ่อยเดี๋ยวกางเกงคับค่ะ เริ่มจากเอาเชดดาร์ชีสนะคะ มาเรียงกัน แปด แผ่น แล้วตัดแบ่งเป็น สาม ท่อนเลยจ้า จากนั้นก็นำเบคอนมาหั่นครึ่ง วางชีสที่ตัดแล้วลงไป แล้วก็พันให้รอบชีสเลย วางบนกระทะใช้ไฟปานกลางไปทางอ่อนนะคะ รอจนเบคอนเริ่มเกรียมแล้วชีสก็เยิ้มนิดๆ ตักขึ้นได้เลย แต่เผอิญของแป้งอะแอบเยิ้มเกินไปนิดนึงนะคะทุกคน
I like it.
อ่ะอ่ะยั่วชัดๆหน่อย จะบอกว่ากินคู่กับซอสมะเขือเทศเนี่ยดีงาม อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ